สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักรายธาตุค่ะ ธาตุแรกสำหรับรอบนี้นะ คือชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีนค่ะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกก่อนเนอะ ถ้าเกิดใครดูตามช่วงวันที่นะ มันก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวในวันเกิดคุณพอดี ก็ขอ Happy Birthday ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ทำอะไรก็ราบรื่นสมหวังเนอะ แล้วก็มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรนะ ก็ขอให้เราทำในทิศทางที่ถูกต้องก็แล้วกันเนอะ แล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวคุณ อย่างแน่นอน สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ รอดพ้นปลอดภัยจาก โควิดใดๆทั้งปวงนะคะ อ่ะ มาเข้าเรื่องนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนอะ เปิ้ลก็ขอเกริ่นก่อนนะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูของเปิ้ลคือจะดูตามวันที่อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ เอ่อ คือดาวอาทิตย์แบบนี้ก็ได้ วันที่เปิ้ลจะระบุไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คนที่เกิดในราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คือวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ เปิ้ลระบุคร่าวๆไว้ที่ใต้คลิปละ สามารถดูได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูเป๊ะๆนะ คุณสามารถตามลิงก์ไปหาลัคนาได้ค่ะ ช่องเปิ้ลเนี่ยจริงๆแล้วเน้นลัคนาแบบสากลเป็นหลักเลยเนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบลัคนาตัวเองเนาะว่าที่ตัวเองรู้ว่าถ้าบางคนรู้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นของไทยหรือเปล่านะ ก็จะแบ่งวันที่ไม่ตรงกันเช่นกันนะคะ เช็คดูอีกทีนึง ส่วนใครที่แบบแบงค์เลยเนอะ คือแบบไม่รู้เลยว่าลัคนาคืออะไรเนี่ย ตามลิงก์ไปหาได้ คุณจะสามารถใช้ดูได้ตลอดเลย ช่องเปิ้ลเนี่ยเน้นลัคนาก่อนเป็นหลักอันแรกอันแรกเนอะ แล้วก็ดูตามช่วงวันที่ได้เป็นอันที่สองนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครมีความรู้มากกว่านั้น รู้ว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีธาตุอะไร คุณก็สามารถดูได้เช่นกัน เพราะว่าที่บอกว่าให้ดูได้หลากหลายเนี่ย เนื่องจากว่าคลิปเป็น general reading เนอะ ทำให้คนหมู่มากไม่ได้เป็นคลิปส่วนตัวดูให้กับคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปดึงตรงพลังงานของคุณในช่วงไหนก็ได้ บางครั้งอาจจะไปตรงลัคนา บางครั้งอาจจะตรงราศีเกิด บางครั้งอาจจะไปเกิดไปตรงกับดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมด เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดูแล้วง่ายที่สุดเนอะ ไม่ต้องแบบสับสนวุ่นวายใจมากๆ ก็คือเราดูลัคนากับวันเกิดแบบนี้ก็พอเนอะสองอย่าง แล้วเราก็ดูค่ะว่ามันตรงกับคุณไหม บางครั้งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ไม่ต้อง take serious เนอะ วิธีการดูคือดูว่าสถานการณ์ตรงกับคุณไหม ถ้าตรงเอาแนวทางไปปรับใช้ ถ้าไม่ตรงทิ้งไว้แล้วไปดูราศีธาตุอื่นเนอะ สมมติคราวนี้เราดูลัคนา อืม ไม่ตรง อ่ะ เราลองไปดูวันเกิดดูว่าตรงไหม แต่ถ้าใครเนี่ยทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเกิดนะอยู่ในธาตุเดียวกันนะ เปิ้ลก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะ เพราะว่ามันสองเด้งอะเนาะ มันก็ค่อนข้างจะโอเค ส่วนใครที่มีเรื่องต้องตัดสินใจจริงจัง แนะนำให้ดูดวงส่วนตัว จะดูกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้ จะดูกับเปิ้ลก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นการเจาะจงดวงชะตาของคุณค่ะ แบบนี้มันกว้างมากเนอะ คนธาตุน้ำคือเยอะมาก มีตั้งสามราศีแถม ดูได้ลัคนาอีกแถมดาวอาทิตย์ก็ดูได้อีก แล้วก็แบบคนในราศีเดียวกันกับคุณเนี่ยคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไปดูสถานการณ์ให้กับทุกคนได้เนอะ เพราะฉะนั้นไพ่ไปจับโดนพลังงานของใครก็อาจจะเป็นดวงของคนนั้น ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าเกิดคุณดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันจะเจาะจงตัวคุณมากกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราไม่ได้มีเรื่องไม่สบายใจอะไร เราแค่แบบอาจจะอาจจะดูเป็นแนวทาง ไม่ได้ต้องถึงขั้นคอขาดบาดตายหรือต้องตัดสินใจจริงจัง ดูคลิปนี้แล้วเป็นแนวทางแล้วเอาไปปรับใช้เป็นประโยชน์เปิ้ลก็ยินดีมากเนาะ แต่ถ้าเกิดใครต้องตัดสินใจจริงจังเนาะ เราก็ไม่อยากให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะ คลิปของเปิ้ลแบ่งความรักเป็นสามสถานะค่ะ คือคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คือมีคนคุยมีคู่กรณีแต่ว่างงสถานะเนาะ ไม่รู้ว่าแบบ เอ๊ะ คุยคุยกันนี่ฉันยังโสดอยู่ หรือว่าเรียกว่ามีคนคุย หรือว่าเรียกว่ามีแฟนแล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็สามารถดูได้ ส่วนอันที่สามนะคะ คือคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ชัดเจนแล้ว เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้ คือคนอื่นรับรู้ว่าคุณมีแฟน แบบนี้ก็สามารถดูได้ ใครที่งงสถานะแบบที่มันบอกนะ คุณจะดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ หรือคุณจะดูทั้งสามอันเลยก็ได้นะว่าคุณใกล้เคียงกับอันไหนคุณเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเอง เริ่มต้นเหมือนทุกครั้งมันจะเปิดไพ่ยานโลกสมบูรณ์มาให้คุณนะ คนธาตุน้ำค่ะ ไม่ว่าจะอยู่สถานะไหนเลยนะ ช่วงเนี้ย หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาทางผีผ่านค่ะ ไพ่ใบนี้นะมันหมายถึงการที่มันมีความวุ่นวายนะ มันอาจจะมีคนแบบไปมาอะไรเข้ามาในวังวนในชีวิตคุณเยอะแบบนี้ก็ได้นะ หรือคุณจำเป็นจะต้องไปติดต่อสื่อสารพบเจอผู้คนมากมาย มันดูมีความวุ่นวายนะ มันเหมือนแบบเป็นที่ที่คนผ่านไปผ่านมาเยอะๆอะ หรือคุณอาจจะต้องออกไปติดต่อสื่อสารกับคนข้างนอก แล้วไปเจอเจอผู้คนมากมาย แล้วไปพบรักจากสถานที่ที่มันมีคนวุ่นวายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ พบเจอจากการพูดคุยอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดคนเป็นคนโสดเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคู่มีแฟนหรือว่ามีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่แบบผ่านมาแล้วผ่านไปก็ได้นะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้จีรังยั่งยืนมากแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาใบนี้ไปลองผสมดูกับดวงแต่ละสถานะนะคะ ว่าว่ามันจะแปลว่าอะไรได้บ้างเนาะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ หกไม้ ควีนถือเหรียญค่ะ Chariot นะคะ เก้าไม้นะคะ แล้วก็สองดาบได้สำหรับเป็น Strength ค่ะ ดูแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าคนโสดอะคุณน่าจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานพอสมควรนะ เพราะมีความมั่นคงในเรื่องการงาน มีงานเยอะงานยุ่ง มีเรื่องอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดในเรื่องการงานเนอะ อาจจะบางคนอาจจะต้องติดต่อสื่อสาร อ่ะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็เหมือนแบบ อาจจะต้องแบบ ตั้งใจทำงานอะ เพราะว่ามันดูมีงานเยอะงานยุ่งทำไม่เสร็จไม่สิ้นอะไร แค่ทำงานก็ไม่มีเวลาจะไปเจอใครแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็เหมือนเราเอาเวลาในช่วงนี้ค่ะ เคลียร์ปัญหาก่อน เคลียร์ปัญหาในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วไปโฟกัสที่งานเป็นหลักนะ เปิ้ลเห็นคนโสดอะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักมากหรอก เหมือนไปโฟกัสในเรื่องงานเป็นหลัก หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังมา ลังเลสับสนยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ มันเหมือนแบบมันจบมันก็ยังจบไม่สุดหรืออะไรแบบนี้ แล้วเราก็ยังคาราคาซัง เราก็เลยเหมือนไม่รู้จะทำยังไง คิดวนๆถึงคนเก่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็เลยเหมือนแบบอ่ะไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตของเราไป แต่ว่าเราก็อาจจะมีการคิดถึง คนที่มันยังเหมือนเคลียร์ไม่จบอะเนาะแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเราก็เลยไม่ได้ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ต้องบอกแบบนี้เลยว่าดูแล้วเนี่ยนะโอกาสที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยยากสำหรับคนโสดนะคือถ้าไม่ไม่โสดแบบเงียบๆแล้วก็ทำงานหาเงินแบบวุ่นวายกับเรื่องการงานหาเงินอะไรไปเนี่ยคุณก็ยังเหมือนแบบวนเวียนอยู่กับคนเก่าแล้วคุณก็เลยอาจจะแบบพยายามเอาตัวเองไปทำงานให้ยุ่งๆก็ได้นะเพื่อที่จะแบบลืมหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เดือนนี้นะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกาเนาะของคนโสดเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะนิ่งๆ Chariot เป็นไพ่ของราศีกรกฎด้วยเป็นราศีที่แบบมีความทรหดอดทนมากเลยมีความแบบว่าต้องฝ่าฟันอะไรเยอะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่หน้าที่การงานแบบหักหักโกรกเนอะเป็นช่วงที่งานเข้าอะไรแบบนี้ก็ได้คุณก็เลยเอาเวลาไปทำงานหาเงินซะมากกว่าแก้ปัญหาส่วนตัวแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่ามีเรื่องความรักเนี่ยที่คุณวนเวียนอยู่นะมันก็คิดว่ามันอาจจะยังไม่จบไม่สิ้นคุณยังแบบยังตัดได้ไม่ขาดมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณพักรบเนอะคือมันอาจจะเหนื่อยล้ามานานก็ได้กับความรักครั้งเก่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบเออขอพักก่อนแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เนี่ยมันมีความวุ่นวายเนอะแต่ว่าถามว่าคุณจะไปวุ่นวายกับผู้คนอ่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักหรอกอาจจะไปติดต่อเรื่องหน้าที่การงานอะไรแบบเนี้ยวุ่นวายมากกว่าเนอะแต่ถ้าพบเจอใครนะที่เข้ามานะจากหน้าที่การงานหรือการที่ต้องติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือจากการเดินทางต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะคุณอาจจะยังไม่ได้มีอารมณ์จะไปแบบมีสารความความอะไรความรักใหม่หรือว่าสานสัมพันธ์ใหม่กับใครเนอะก็ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ค่ะในช่วงนี้เนอะไม่ต้องเร่งรีบต่อมาไพ่ Romance Angel ค่ะขึ้นมาให้คุณว่า Retreat นะและอีกใบหนึ่งคือ Children ค่ะมันเป็นช่วงเหมือนคุณพักรบจริงๆอ่ะเป็นคิดว่าคุณเหนื่อยหลายๆคนที่ผ่านความรักที่แบบเหนื่อยมานะอย่างที่บอกเนอะเหนื่อยล้ามาแล้วเราก็เหมือนแบบมาอยู่กับตัวเองแล้วก็พยายามทำตัวยุ่งๆไปโฟกัสเรื่องการงานอะไรแบบนี้มันเป็นช่วงที่คุณอยากจะพักใจเป็นช่วงที่คุณอยากจะพักเรื่องความรักมีคนเข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักใหม่แบบนี้ก็ได้ Children ค่ะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นเด็กๆนะคุณอาจจะแบบไปไปเจอคนที่เขาเด็กกว่าหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะทำให้เราเหมือนแบบโอเคพักพักกายพักใจก่อนแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเออหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่นะที่คุณยังไม่พร้อมสานสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะอาจจะมีความแตกต่างกับคุณเยอะๆเนอะเพราะว่า Chariot เป็นไพ่ของความแตกต่างเหมือนกันอาจจะแบบเป็นคนที่อายุต่างกับคุณมากๆแบบนี้ก็ได้เนอะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเป็นคิดว่าถ้าเกิดคุณเหนื่อยมากอ่ะบางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์มายังเหนื่อยอยู่คุณไปโฟกัสที่งานก่อนก็ดีเพราะว่าดูเหมือนแบบมันมีเรื่องต้องคิดเยอะเนอะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องการงานวุ่นวายอะไรเยอะเพราะฉะนั้นพักเรื่องความรักไปก่อนสิบห้าวันเองแล้วพอเราเหมือนการงานนิ่งแล้วเริ่มโอเคขึ้นแล้วเราค่อยมาคิดเรื่องความรักใหม่ก็ยังทัน นะอันนี้ไม่ต้องเร่งรีบค่ะดูแบบมีความสับสนวุ่นวายใจพอสมควรต่อมาเรามาดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะสองเหรียญคิงถือถ้วยคิงถือเหรียญนะ High Priestess ค่ะแล้วก็ เจ็ดไม้ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มันอาจจะวนเวียนกันมาหลายรอบแล้วก็ได้นะ ไพ่สองเหรียญคือไพ่ไปไปมาไปมา ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาสักที มันอาจจะเหนื่อยล้าก็ได้ คุณอาจจะต้องพยายามเยอะเหนื่อย แล้วก็ท้อกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ แต่ว่าถามว่ายังวนเวียนไหม มันคิดว่าความสัมพันธ์มันยังวนเวียนตัดไม่ขาด ถ้าเกิดยังคุยคุยกันอยู่ มันก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปเรื่อยๆนะ คุยบ้างหายบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องการงาน ไม่คุณก็เขาก็ได้นะ มันเลยมีอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะน้อยใจว่าเออทำไมความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้มีความกังวลระแวงแบบนี้ก็ได้นะ in case ของการที่เราไม่ได้แบบทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีบุคคลอื่นนะ ความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนแบบทะเลาะกันบ่อยมีอุปสรรคปัญหาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบต้องการค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆก็ได้เหมือนความความพร้อมมันไม่พอดีกันเนาะมันก็เลยทำให้ยังไม่สามารถสานสัมพันธ์ได้ บางคนอาจจะหมุนเงินอยู่เอาไปโฟกัสในเรื่องการเงินเนี่ย เพราะว่าไพ่ไพ่ทางผีผ่านจริงๆมันหมายถึงว่าแบบเหมือนมีเงินเข้ามาก็เก็บไม่อยู่ก็ต้องใช้ไปมันมีเหตุที่ต้องใช้อะไรแบบนี้ก็ได้นะก็ต้องหาเงินมาเพิ่มอะไรแบบเนี้ยไปโฟกัสในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความรักมันเนิบๆนิ่งๆไปคุยบ้างไม่คุยบ้างเพราะว่าเอาเวลาไปทำงานก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นการไปคุยไปทำงานในในเรื่องการหาเงินทำงานอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยวนไปวนมาจนแบบมันมีความเหนื่อยล้าเหมือนกันเปิ้ลก็ต้องบอกว่าสิบห้าวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะมันมีไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้คุณยังอยากไปต่อแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเหนื่อยเนี่ยเปิ้ลก็ว่าอะพักกายพักใจค่ะหันไปโฟกัสเรื่องอื่นที่คุณชอบก่อนก็ได้นะจะได้ไม่ต้องไปแบบวุ่นวายมากเกินไปบางทีเราไปโฟกัสเขามากอะเราก็เหนื่อยใจเพราะว่ามันยังเป็นสถานการณ์ที่คุณทำอะไรไม่ได้มันยังเป็นสถานการณ์นิ่งๆเนาะไพ่คิงถือถ้วยกับคิงถือเหรียญคือเป็นอะไรที่แบบไปเรื่อยๆนิ่งๆเนิบๆถึงแม้คุณจะพยายามแค่ไหนมันก็ยังนิ่งๆเนิบๆอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขามีหลายคนก็ได้นะแล้วคุณก็รู้สึกแบบเออฉันเป็น choice ฉันเป็นตัวเลือกฉันต้องพยายามเยอะอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าคุณพยายามได้ค่ะความสัมพันธ์ยังไม่ขาดนะคุณยังอยากได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปคุณพักได้เหมือนกันเพราะมันก็คิดว่าเขาไม่ได้ไปไหนเนอะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถามว่าจะพัฒนาเลยไหมในช่วงนี้ก็ยังแต่ว่าก็ไม่ได้ขาดนึกออกมาก็คือยังไปเรื่อยๆส่วนใครที่แบบไม่ได้คุยกันมาพักหนึ่งแล้วมันก็คิดว่าคุณก็อาจจะคิดถึงเขาวนๆเนอะวนเวียนวนเวียนบางคนอาจจะเหมือนอยากจะตัดละอยากจะ move on ละแต่ว่ามันเหมือนยังทำใจไม่ได้มันยังเหมือนแบบต้องต้องใช้พลังใจค่อนข้างเยอะเนอะเพราะว่ามันอาจจะมีการคิดวนหรือว่าพอเรากำลังจะ move on มันก็มีการวนกลับมาคุยของเขาทำให้เราใจอ่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่วนๆนะคะมันยังตัดไม่ขาดซะทีเดียวหรือว่าอาจจะไปพบเจอโดยที่บังเอิญอย่างนี้ก็ได้นะเหมือนแบบเออตอนแรกพยายามจะตัดแล้วบังเอิญมันยังต้องแบบวนเวียนอยู่ในหน้าที่การงานต้องพบเจอในวงสังคมอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้น ยังไม่ขาดค่ะความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะยังคุยหรือว่าไม่คุยกันอยู่ก็ตาม ต่อมา Romance Angel ขึ้นมาว่า stay optimistic about your love life แล้วก็ love yourself first ค่ะ บอกว่าให้คุณมองบวกในความความสัมพันธ์นี้เนาะ อย่างที่มันบอกแหละว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีบุคคลที่สาม คุณสองคนยังไปได้อยู่ คุณไม่ต้องพยายามเยอะค่ะ เขายังไม่ได้ไปไหนเนอะ บางคนแบบกลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้สานสัมพันธ์แล้วเดี๋ยวแบบเขาจะไปจากเราเลยจริงๆหรือเปล่าเปิ้ลคิดว่าให้คุณมองบวกความรักว่า ถ้าเกิดคุณคิดว่าความรักนี่มันยังสวยงาม คุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้เนอะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องมองลบ ให้มองบวกเข้าไว้ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น เอาเวลามาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ เขาบอกเลยว่า love yourself first เนอะ การที่เราไปโฟกัสเขามากๆ คุณจะเหนื่อย เพราะเหมือนเราพยายามเยอะในขณะที่เขาเนิบๆ มันไม่พอดีกันอย่างที่บอก คือมันไม่ขาดนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรีบไปบังคับเขาหรือไปแบบพยายามจะทำให้เขาแบบว่าต้องอยากรีบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะไรแบบเนี้ย หันมารักตัวเองค่ะ ไม่ต้องบอกนะว่าคนที่รักตัวเองเป็น หันมาทำตัวเองให้ดูดี มาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองเป็น คุณจะดูมีเสน่ห์ มีความมั่นใจ แล้วมันก็จะมีความรักดีๆเข้ามา คือเขาก็อาจจะชอบคนที่มั่นใจในตัวเอง นึกออกปะ พอตอนแรกคุณดูแลตัวเองดี พอพอคุยคุณคุณคุณคุยกับเขา แล้วคุณกลายเป็นคุณชอบเขาอะ แล้วมันกลายว่าคุณก็เลยไปโฟกัสที่เขาแทนที่จะโฟกัสที่ตัวเอง มันก็จะทำให้คุณค่าหรือว่าเสน่ห์ของคุณมันน้อยลงก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ เขาไม่ได้หายไปไหนนะ เปิ้ล confirm เพราะฉะนั้นคุณมองบวกกับความรัก แล้วคุณไปโฟกัสตัวเอง หันมารักตัวเองก่อน อะไรที่คุณอยากทำอะคุณทำ ทำตัวให้มีคุณค่าและความรักดีๆก็จะยังคงอยู่นะคะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ Wheel of Fortune สามไม้นะ หกถ้วยค่ะ Death นะคะ แล้วก็เก้าไม้ แล้วใต้สำรับเป็นแปดถ้วย ดูมีความห่างเหินยังไงไม่รู้สำหรับคนมีคู่นะ กรณีที่คุณมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนนะ มันเหมือนอารมณ์แปรปรวน มันมีความเหมือนแบบห่างเหินกัน ถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไร ตัวอยู่ใกล้กันเนอะ มันก็มีความห่างเหินทางใจค่ะ มันเหมือนแบบอารมณ์แปรปรวนไม่แน่นอน มีความไม่ไว้วางใจ มีความกังวลอะไรเงี้ยนะ ว่าแบบจะยังไง เพราะว่าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์มานาน จนคิดลังเลว่าจะเลิกดีไม่เลิกดี จะไปต่อหรือจะพอดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นช่วงที่เปิ้ลยังไม่เห็นคุณตัดสินใจก็แล้วกัน ยังคงไปเนิบๆอยู่ ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะ ห่างเหินทางกายด้วยนะ มันก็เหมือนกับอยู่กัน อยู่ไกลอะ บางคนอาจจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ ย้ายที่ทำงานอะไร ทำให้มันเหมือนแบบไกลกันแบบนี้ก็ได้ มันเป็นไพ่ของการรอคอย มันเป็นไพ่ของการที่ยังแบบ ยากลำบากในความสัมพันธ์พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ไกลกันไม่ว่าห่างกายหรือห่างใจเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะหน่อยนะ คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ น้อยอกน้อยใจว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่ามันยังเห็นว่าคุณไปต่อนะ เพราะเป็นไพ่เก้าไม้นะ มันเป็นไพ่เหนื่อยหมดเลยเนอะ ทั้งสามสถานะเลย ก็ต้องบอกว่า คุณอาจจะต้องพยายามเยอะในความสัมพันธ์ ปรับจูนเข้าหากัน แต่มันมีไพ่หกถ้วยค่ะ มันยังเป็นไพ่ความหวังดี ยังรู้สึกแบบยังอยากไปต่อเนาะ แต่ไพ่เดทก็ออกมาบอกว่าถ้าคนไหนนะ ที่ความสัมพันธ์มันแบบมาถึงจุดจบอะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มันรอ รอไม่ไหวแล้ว คุณอาจจะคิดค่ะว่าคุณจะเลิกหรือคุณจะตัดสินใจหันหลังให้กับความรักนี้เนาะ แล้วเดินหน้าไปมีความรักใหม่หรือมีความสุขกับตัวเอง ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเรายังไหวอยู่นะ ความสัมพันธ์นี้นะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็น general reading เพราะฉะนั้นมีหลายเคส เปิ้ลก็ต้องพูดให้ครบทุกเคสเนาะ ถ้าเกิดคุณอ่ะยังอยากไปต่อความสัมพันธ์ เปิ้ลคิดว่ามันจะมีโอกาสที่มันจะกลับมาพูดคุยคืนดีกันได้นะ ไพ่หกถ้วยเป็นไพ่ของการคืนดีกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนแล้วแต่เคส ให้คุณอยู่กับตัวเองก่อน ช่วงนี้นะ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาเนี่ย เอ่อ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ เปิ้ลคิดว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจจริงจังเนาะ มันยังไปเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าในใจมันอาจจะมีความเหมือนลังเลสับสนว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ อาจจะเหมือนห่างๆกันเพื่อไปเหมือนแบบไปคิดทบทวนแบบนี้ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นใจร่มๆค่ะ มีสติมากๆเนาะ คนธาตุน้ำจะเป็นคนที่อารมณ์นำพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตอนนี้เราใช้อารมณ์เป็นใหญ่อะ เราเหมือนแบบเรานอยเราอะไรอย่างนี้อยู่อะ ก็อาจจะต้องแบบอยู่กับตัวเองก่อนเนาะ ไพ่เดทก็เป็นไพ่ราศีพิจิกนะ เพราะฉะนั้นธาตุน้ำก็คือราศีพิจิกก็อยู่ในธาตุน้ำเหมือนกันเนาะ เราอาจจะแบบมีความ intense มาก มีความแบบ โกรธแรงหึงแรงรักมากเกลียดมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติกับตัวเองให้มากๆในการตัดสินใจเนาะ สิบห้า วันนี้อาจจะเป็นช่วงพักรบค่ะ เป็นช่วงในการที่คุณไปคิดอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้นะ ว่าจะทำยังไงให้ ให้ ให้ตัดสินใจได้ดีที่สุดก็แล้วกันเนาะ มันอาจจะวุ่นวายมากมาย มีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณเยอะก็ได้ มีไพ่สามไม้อาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาทำให้คุณลังเลสับสนว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไงดีอะไรเงี้ย มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เพิ่มเติมก็ได้ มันเลยมีความวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณนะ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปเป็นกำลังใจให้ ต่อมา Romance Angel ค่ะ ขึ้นมาว่า Romance Romantic Feelings นะคะ แล้วก็ Express Your Love เนี่ยคุณมันเหมือนห่างไกลความสัมพันธ์ในเรื่องความรักเนอะ เพราะใต้สำรับมันเป็นแปดถ้วย บางทีเรารู้สึกว่าความรักมันไม่เหมือนเดิมเลย มันห่างเหิน เราแบบไปคิดถึงเรื่องราวเก่า ทำไมความรักมันไม่ดีเหมือนเดิมนู่นนี่ คุณสร้างได้นะ ถ้าเกิดคุณแบบยังพร้อมจะไปต่อกับเขานะ คุณสามารถสร้างบรรยากาศ romantic feeling ค่ะ แล้วก็ express your love เนอะ บอกรักกันบ้าง ออกเดทสร้างความสดใส เพราะดูเหมือนห่างเหินเนอะ บางทีเราเองอะรู้สึกว่าความรักมันไม่เหมือนเดิม แต่เราก็รอให้เขาเป็นคนทำ ทั้งที่จริงๆแล้วอะการรอมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์เนอะ คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะ อย่าไปคิดว่าก็เขาควรจะต้องเป็นคนเริ่มไหม ไม่ใช่เราต้องเป็นคนทำอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะรอนาน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้อะไรให้คุณทำไปได้เลยนะ เปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดคุณยังรักกันมากพอนะ คุณแบบดึงเอาบรรยากาศเก่าๆตอนเดทครั้งแรกตอนสมัยก่อนแบบสร้างบรรยากาศแล้วมันเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเนอะ แล้วก็บอกรักกันนะ บรรยากาศความรักของคุณจะชื่นมื่นขึ้นเนาะ อันนี้สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ มีปัญหาเนาะก็สามารถทำให้กลับมาดีขึ้นได้นะถ้าเกิดว่าเราเหมือนแบบอาพักรบกันเนาะแล้วหันมาสนใจความรู้สึกของกันและกันมากกว่าการเอาชนะมันก็จะดีขึ้นได้ส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความรักนะมันอาจจะเป็นการงานที่วุ่นวายและต้องเดินทางไปทำงานอยู่ไกลกันนู่นนี่นั่นเนาะเราก็จำเป็นจะต้องพยายามสวีทกันนะอาจจะแบบ conference call หรือว่าทำอะไรวิดีโอคอลหรืออะไรอย่างงี้เนาะให้มันแบบว่าได้พบเจอได้สานสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มันยังชื่นมื่นอยู่เนาะไม่ห่างเหินหรือจืดชืดจนเกินไปก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณรักกันดูดดื่มหวานชื่นได้บางทีมันแบบ ไกลกันมากเนาะมันก็อาจจะกลายเป็นห่างเหินกันแล้วก็มีความน้อยอกน้อยใจมีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็สร้างบรรยากาศโรแมนติกให้กันความรักของคุณก็จะสดใสค่ะสำหรับคนธาตุน้ำนะคะจบแล้วนะคะสำหรับช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกาให้กับคนธาตุน้ำนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์นะแล้วก็มาพูดคุยความรักของคุณให้เปิ้ลฟังได้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ